ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 9 พร้อมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระแก้วลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจแก่น้องชมพู่และชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคมที่ร่วมกันสร้างบ้านให้แก่น้องชมพู่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วพร้อมลงพื้นที่สอดส่องโครงการในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ 13 กันยายนนายพิฆเนศ ตะปวงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 9 พร้อมด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสระแก้วนายอำเภอเมืองสระแก้วผู้นำชุมชนลงพื้นที่บ้านเลขที่ 244 หมู่ที่ 12 ตำบลท่าแยกอำเภอเมืองสระแก้วเพื่อให้กำลังใจชมรมเพื่อนแท้ร่วมดูแลสังคมมีนายสมพงษ์สันติสุขพร้อมคณะที่กำลังช่วยสร้างบ้านและมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กหญิงเพ็ญนภาเจนคงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านหนองเตียนตำบลท่าแยกมีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยปัจจุบันอาศัยอยู่กับมารดาเพียงลำพัง2คนหลังจากที่ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสถานีโทรทัศน์ NBT ช่อง 2 รายการ NBT รวมใจสู้ภัยโควิด -19 จากนั้นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางไปยังโครงการพัฒนาและยกระดับแหล่งท่องเที่ยวพื้นที่ราบเชิงเขาตามรอยพระราชดำริโครงการก่อสร้างสะพานแขวนตำบลหนองบอนอำเภอเมืองสระแก้วที่มีขนาดกว้าง 2 เมตรยาว 45 เมตรซึ่งพื้นที่นี้ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ไม่สามารถโอนทรัพย์สินได้ในที่ประชุมได้หารือโดยให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าใครเป็นเจ้าของที่ดินให้ประสานทั้งระดับจังหวัดและส่วนกลางต้องมีการขออนุมัติและมีข้อตกลงร่วมกันและได้เดินทางต่อไปยังอาคารบังคับน้ำบ้านคลองมะละกอหมู่ที่ 14 บ้านคลองมะละกอตำบลสระขวัญอำเภอเมืองสระแก้วมีการสอบถามข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่ว่าได้รับประโยชน์จากโครงการดังกล่าวหรือไม่ นายพิฆเนศ ตะปวงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนข้อร้องเรียนของประชาชนในจังหวัดสระแก้วตามแนวทาง Government Innovation จำนวน 2 เรื่องได้แก่โครงการศูนย์กระจายสินค้าพืชพลังงานทดแทนของเทศบาลตำบลวังทองอำเภอวังสมบูรณ์และเรื่องร้องเรียนกรณีประชาชนคัดค้านการขนกากขยะอุตสาหกรรมและการขยายบ่อกลบกากอุตสาหกรรมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วโดยโครงการศูนย์กระจายสินค้าพืชพลังงานทดแทนของเทศบาลตำบลวังทองได้ให้สำนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วประสานขอเอกสารที่ต้องใช้ประกอบในการขออนุมัติจากหน่วยงานต่างๆพร้อมทั้งเอกสารรายละเอียดโครงการจัดลำดับเหตุการณ์ระยะเวลาในการดำเนินงานจนแล้วเสร็จและเรื่องร้องเรียนกรณีประชาชนคัดค้านการขนกากขยะอุตสาหกรรมและการขยายบ่อกลบกากอุตสาหกรรมอำเภอวัฒนานครขอให้คณะกรรมการไตรภาคีที่จัดตั้งขึ้นประชุมและติดตามปัญหาในเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนและถูกต้องขอให้ทางบริษัทได้เร่งดำเนินการตามความเห็นของกรมโรงงานอุตสาหกรรมในเรื่องของการปักหมุดเขตโรงงานตามที่ระบุไว้ใน EIA และฝังกลบขยะที่ยังไม่ถูกต้องพร้อมขอเน้นย้ำการมีส่วนร่วมทั้งมาตรการป้องกันมาตรการขยายและมาตรการเยียวยาหากเกิดผลกระทบแก่ประชาชนในชุมชนด้วยทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
บนอัดหนา 60 เซนติเมตร ชั้นที่ 2 ชั้น
มีแต่คน อยู่ในเนี่ยวัฒนามาเค็งพวกนี้อยู่ที่นี่ทั้งหมด